ขอเสียงปรบมือให้กับบทเพลงคายอ้อด้วยครับ และขอเชิญนักแสดงทุกท่านนะครับข้างหน้าเลยนะครับ นี่คือบทเพลงที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับก็เปิดตัวกันไปด้วยมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ฟังและดูพร้อมกันทั่วประเทศไทยแล้วจริงๆนะครับต้องบอกว่าบทเพลงนี้นะครับซึ่งประพันธ์โดยอาจารย์ยุ้ยมานะศักดิ์ครับซึ่งเป็นนักประพันธ์เพลงครูเพลงชื่อดังนะครับที่ร่วมงานกับค่ายเพลงใหญ่ๆมาอย่าง
พี่โปงลางสะออน สวัสดีครับตอนนี้อยู่ MGC Hall The Mall บางกะปิ
มากมาย แล้วก็ได้ดนตรีในภาคของการทำดนตรีโดยอาจารย์จิมมี่ภูไทยนะครับซึ่งอยู่ในห้องอัดมาเรียกว่าไม่ต่ำกว่า
รอบเปิดตัวภาพยนตร์คายอ้อครับ รอบสื่อมวลชน
4-5 วันครับในการที่จะเรียบเรียงดนตรีนี้ให้ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับเราคงอยากจะได้ฟังความรู้สึกนะครับของในแต่ละส่วนที่ทำให้ก่อให้เกิดในเรื่องราวของ
ผมก็ได้บัตรดูด้วยวันนี้ วันนี้ดูรอบหนึ่งก่อนแล้ววันที่ 17 ไปดูอีกรอบหนึ่ง คนเยอะครับคนเยอะมาก
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับคงจะต้องทักทายน้องตูมตามก่อนในฐานะนักแสดงนำนะครับจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับตูมตามก็ผ่านงานแสดงมานะครับทั้งในส่วนของละครมาแล้วนะครับแต่นี่เป็น เรียกว่าเป็นหนังผีเรื่องแรกบนแผ่นฟิล์มตูมตามรู้สึกไงบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วในวันที่ถ่ายทำอะไรเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะน่ากลัวนะครับแต่มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นในเบื้องหลัง
ครับ
แต่พอเป็นผลงานออกมาจริงๆแล้วมันโอ้โหเข้มขลังมากๆอะไรเงี้ยครับซึ่งก็ ผมเป็นคนกลัวผีครับ <laughs> ผมเป็นคนกลัวด้วยไม่รู้อะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่า
อ๋อเหรอ
เออแต่จริงๆหลังเบื้องหลังแล้วทุกคนแบบน่ารักมากทำงานกันเต็มที่แล้วก็สนุกมากๆ
ครับนะครับการทัศนะแหละครับคนนี้ก็เคยผ่านการแสดงมาหลายเรื่องนะครับและคนนี้เรียกว่าการพลิกบทบาทของตัวเอง
จุดไคลแม็กซ์ครับจะได้รู้นะครับว่าด่าใครนะครับวันนี้
<laughs> ยังไง
ก็คือเป็นการพลิกบทบาทครับครั้งสำคัญเลยเพราะว่าแนวเพลงของเราเนาะก็จะเกี่ยวกับธรรมะ แต่เรื่องนี้ชั่ว 100% นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่เราคือตอนแรกบอสโจทักมาว่า พี่มีบทหนึ่งให้น้องเล่น
ครับ
อยากแต่ไม่รู้ว่าน้องจะเล่นหรือเปล่าเพราะว่าบทมันค่อนข้างท้าทายแล้วก็มีฉากอีโรติกค่อนข้างเยอะ
ครับ
คือผมมองว่าบทเนี้ยมันจะเป็นบทสอนใจให้คนที่คิดทำผิด ในคำว่าคายอ้อ แล้วก็คนที่มีความคิดว่าที่กำลังจะแหกกฎอะไรบางอย่างเนี่ยให้ได้รู้สมคิดเพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวตัวละครของเดี่ยวเนี่ยจะมีจุดสอนใจอย่างมากๆในหนังเรื่องนี้
ไปดูกัน
ดูครับ
นี่นะครับเน็กนฤพลครับแหมเขาบอกว่าสปิริตของเขาสุดยอดถึงว่าจะมาแบบสี่ขาก็ตาม <laughs> โชคดีว่าถ่ายเสร็จไปก่อนตอนเกิดอุบัติเหตุนะเน็กครับผ่านภาพยนตร์เรื่องใหญ่ฟอร์มใหญ่มาแล้วจนมาถึงคายอ้อเป็นยังไงบ้างครับกับบทบาทนี้
ผมก็รู้สึกผมเก้าอี้เหมือนกัน <laughs> ผม ตะคริวมันจะขึ้นนะครับ
อ๋อเหรอครับเดี๋ยวเก้าอี้ให้เน็กนิดหนึ่งครับ
โทษทีครับ
เพราะ น้องเล่นขาเดียวอยู่
พูดไปด้วยก็แล้วกันนะครับผมก็เป็นความรู้สึกภาคภูมิใจมากๆครับที่ได้มี โอกาสเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมของงานศิลป์นะครับผมที่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแขนงที่บอสโจยังไม่เคยทำนะครับผมว่าเป็น ผู้นำแล้วกันนะครับผมเป็นผู้นำในหลายๆเรื่องนะครับผมพี่ชายผมนะครับผมทำหนังก็น่าจะเป็นคนแรกในวงการหมอลำที่หยิบยกคำว่าคายอ้อขึ้นมาทำนะครับแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าแกทำถึงจริงๆนะครับผมบ่ได้เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวนะครับผมก็ฝากพี่น้องนะครับผมบอกต่อนะครับผมไม่ว่าจะสื่อโซเชียล แขนงไหนก็ตามนะครับผมบอกต่อด้วยก็แล้วกันว่าวันที่ 17 ครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับผมอย่าลืมครับฝากคายอ้อไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยก็แล้วกันครับผมขอบคุณครับ
เน็กนฤพลครับและแน่นอนที่สุดนะครับหนึ่งในนักแสดงที่เรียกว่าพลิกบทบาทเลยจากลีลาการร่ายรำสวยๆบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับถือได้ว่าเป็นระดับนางเอกเบอร์ต้นๆแต่ว่าต้องมารับบทที่ไกลจากตัวเหลือเกินครับนั่นก็คือน้องอ๋อมแอมละไมแสงทองครับอ๋อมแอมเป็นไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นค่ะพี่บอส ก็ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณบอสโจนะคะ ที่ให้โอกาสอ๋อมแอมได้รับบทบาทนี้นะคะ ถือว่าเป็นหนังเรื่องแรกค่ะภาพยนตร์เรื่องแรกนะคะที่ได้มีโอกาสเล่นแล้วก็ยอมรับว่า character อีแบวนะคะ ก็คือสาวผมสั้น ที่มีฉากบนรถบัสกับการทัศนะนั่นแหละค่ะอีแบว
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ฉากบนรถบัสนั่นแหละค่ะนั่นคืออีแบวนะคะ วันนี้ก็ทุกคนก็จะได้ดูแล้วก็พิสูจน์แล้วว่าอีแบวเป็นตัวละครแบบไหน แต่ใน character ของออมแอมนะคะ ก็จะเป็น คนที่ลบหลู่ครูบาอาจารย์ คนที่บ่เชื่อเรื่องคายอ้อคนที่ มีกฎหยังขึ้นมาออมแอมสิบ่ปฏิบัตินำกฎก็คืออีแบวเนี่ยจะเป็นตัวละครที่แหกทุกกฎนะคะ ก็รอติดตามในโรงภาพยนตร์ค่ะสำหรับบทบาทอีแบวว่าจะแซ่บแค่ไหนค่ะ
อ๋อมแอมครับและก็ยังมีน้องน้ำแข็งทิพวรรณด้วยซึ่งก็แน่นอนที่สุดรับบทแบบโอ้โห แซ่บมากในเรื่องหลังจากที่โดนทับทามมาเป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนแรกก็ลังเลอยู่ค่ะว่าจะเล่นไหมเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่เล่นปกติแล้วจะเล่นแค่ MV เพลงนะคะแล้วก็ร้องคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยเล่นภาพยนตร์อันนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยแล้วหลายๆคนอาจจะแบบว่าสงสัยว่าน้องน้ำแข็งเนี่ยเป็นอะไรในเรื่อง
ครับ
แล้วบางคนก็ไม่รู้ว่าคนไหนน้องน้ำแข็งด้วย
อ่า
เพราะว่าพลิกบทบาทพลิกหน้าที่ของตัวเองมากๆเลยแล้วก็เปลี่ยนลุคนะคะ character ที่เคยเป็นอยู่ นะคะจากเดิมมากๆเลยอยากให้ทุกคนติดตามนะคะว่าน้องแข็งอาจจะเป็นจุดพีคที่สุดในเรื่องก็ได้ต้องติดตามใช่
เดี๋ยววันนี้ทุกคนจะได้เห็น ต่อสายตานะครับว่าบทบาทของตัวเองนั้นเป็นอย่างไรนะครับกับการแสดงครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อครับไปที่ฝั่งนู้นบ้างครับนะครับตัวกลไกสำคัญนะครับที่จะบ่งบอกว่าเนี่ยคายอ้อเนี่ยเวลาเจอแล้วมันเป็นแบบนี้ออฟสุรพลครับ เป็นยังไงบ้างครับบทนี้เพราะว่าครั้งแรกมาก็บอกว่าโอ้โหแบบ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณบอสโจมากนะครับผมก็มีโอกาสสู้รบกันมาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะครับผมที่ได้บอสโจติดต่อมานะครับแล้วก็ ในบทก็รับบทเป็นชัยครับแล้วก็เป็นลูกน้องของพี่ตุ้มตาม
อ่า
ลูกน้องของพี่ตุ้มตามครับแล้วก็ ในบทก็ท้าทายพอสมควรเพราะว่า อุ๊บไว้ก่อนดีกว่า <laughs> ลืม อุ๊บไว้ก่อนทุกคนต้องไปดูในโรง แม่ต้องไปเบิ่งในโรงภาพยนตร์นะครับพี่น้องแล้วก็มีโอกาสได้ลง OST แล้วก็เพลงประกอบภาพยนตร์แล้วก็ลงสกอร์เสียงครับ มีหลายเหตุการณ์มากๆ ในกองละครก็รู้สึกว่าเป็นการยกระดับกับคำว่าหมอลำหรือมาตีแผ่กับคำว่าคายอ้อให้ทุกคนได้รู้จักเพราะว่ามีหลายคนมากๆถามมาใน TikTok ถามมาทุกช่องทางเลยว่าคายอ้อหมายถึงอะไร
ดาราเจ ใครวะ
คายอ้อแปลว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้พวกเราจะมาตอบคำถามทุกคนว่าคายอ้อหมายถึงอะไรครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูว่าหนังคายอ้อเนี่ยเป็นหนังที่ทำให้หมอลำเนี่ยยกระดับมาระดับหนึ่งทำให้ทุกคนได้รู้จักคายอ้อเพิ่มมากขึ้น สนุกสนานแน่นอนครับ
แน่นอนนะครับเดี๋ยวไปรอดูบทบาทของเขาในแผ่นฟิล์มนะครับพี่ดิวธีรพัฒน์ครับอันนี้ก็เป็นคนสำคัญของเรื่องที่ทำให้เรื่องดำเนินตั้งแต่ตอนต้นเลยจนถึงจบสุดท้ายครับเป็นไงบ้างครับพี่ดิว
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ด้วยความว่าดิวเป็นคนอีสานมักเบิ้งหมอลำนะครับ แล้วหลังจากนั้นไปเจอสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเจอบอสโจ ความแบบว่าไปเบิ้งหมอลำดู บอสโจก็เลยบอกว่าชวนมาเล่นหนังด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยด้วยความแบบดิวทำบุญดิวก็เลยไม่ได้รับค่าตัว
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ วันที่ 17 กรกฎาคมครับ อย่าลืมไปชมกันนะครับ
ค่าตอบแทนแต่ดิว อยากจะเล่นหนังเรื่องนี้เพื่อ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ